ถ้าสิให้ว่านะครับ โพสต์ล่าสุดของผู้ใหญ่บ้านที่เลาบอกว่าเด็กน้อยรู้จักความ มีสัมมาคารวะ บ่ว่าสิไปที่ไหน คนก็รัก สิ่งที่บอสสอนเสมอนะครับ มันสื่อถึงไผนะครับ คนที่บ่มีสัมมาคารวะ สิเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดเอาตามใจตัวเจ้าของบ่ครับ เพิ่นเอ็นดูเลี้ยงดูมานะครับเนาะ ให้มีอยากมีกิน ถ้าบ่มีเพิ่น มันสิสามารถอยู่ได้ถึงขนาดนี้บ่ครับ คนนี่มันสามารถมองเห็นจริตนิสัยได้เลยนะครับว่าสิ่งที่เฮ็ดอยู่ ณ ตอนนี้นี่มันผิดหรือมันถูก หลายๆคนมองนะครับ ศิลปินที่ถูกพักไปนี่ ว่ามันเป็นเพราะหยัง เห็นบ่ครับบาดนี้ธาตุแท้ก็เริ่มออกมา สิเริ่มปีกกล้าขาแข็งแล้ว คิดว่าตัวเจ้าของสามารถไปขึ้นหม้องหั้นหม้องนี้ได้ สามารถรับงานได้ เมื่อเราถูกพัก เราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเจ้าของอยู่ในกรอบเฮ็ดให้มันดีตั่ว อันนี้สิไปขอขึ้นนำวงนำหมอลำเพิ่นเฮ็ดหยัง สิเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านเลามีงานนำหมอลำนำวงที่ไปโชว์ตัวจั่งซี้บ่ แล้วก็สิอยากไปโชว์ตัวคือกันบ่ บักหำมันคนละชั้นกัน โตอย่าสะพึ่งไปเทียบชั้น เกิดมื้อวานคานมื้อเช้านี่ สิมาหาเฮ็ดแบบนี้มันบ่ถูกมันบ่แม่น โตคิดผิดคิดใหม่หรือว่ามีผู้ใดยุยงส่งเสริมให้ไปเฮ็ดแบบนั้น คิดว่ามันถูกแล้วบ่ ผู้อยู่ใกล้ใกล้คือบ่บอกบ่สอนกัน มันมีบทลงโทษโตรู้จักบ่ โตเฮ็ดหยังข้ามหน้าข้ามตาเฮ็ดหยังผู้หลักผู้ใหญ่นี่ เว้าง่ายง่ายมันเหยียบหัวกันคักเดะนี่ โตคิดว่ามาอยู่จั่งซี้แล้ว สิขึ้นไปได้เลยเป็นศิลปินชั้นนำของประเทศบ่ ถ้าบ่มีเพิ่นน่ะ โตลองเบิ่งโลดเสียงโตนั่นพอปานใด แต่ร้องเพลงยังลืมเนื้อร้องอยู่นั่นน่ะ โตไปแก้ไขพัฒนาตัวเจ้าของให้มันดีขึ้น อย่าสะเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ มันเสีย เพิ่นปั้นมา เพิ่นช่วยดูแลมา หรือว่าโตอยากไปอยู่กับอดีตบอสผู้หญิงบ่ โตมักไปแบบนั้นแม่นบ่ ไปมักด้านหน้าเวทีนี่ ช่วยเด้งกันเข้าไป มักแบบนั้น แทนที่เพิ่นพักแล้วต้องเฮ็ดนิสัยให้มันดีขึ้น กลับส่อบางสิ่งบางอย่างออกมา มันแม่นผู้ใดบอกผู้ใดสอนให้เฮ็ดแบบนี้ หรือว่ามีคนยุยงส่งเสริมเอาแบบนี้แล้วไปขึ้นพู้น อยากเบิ่งพู้น มันบ่แม่น แทนที่สิมันดีขึ้น มันสิกลับเลวลง โตรู้จักบ่ หลายๆคนนี่ออกมาเว้ามาหยังเพราะด้วยความเป็นห่วงว่าศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกคือกัน พยายามช่วยมีหยังบอกสอน เพิ่นเว้าซุอย่างซุแนวแล้ว ยังบ่เข้าใจแล้วก็ความหวังดีที่หลายๆคนเนี่ยบอกแล้วก็มอบให้ นั่นล่ะคือสิ่งที่คิดผิดมหันต์ ผู้อยู่ใกล้ๆน่าสิช่วยบอก ช่วยสอนเดะ แนวจั่งซี้ มีผู้ใดอยากให้เฮ็ดแบบนี้ คิดว่าเฮ็ดแล้วมันไปรอดบ่ คือบ่คิดหลายๆกว่านี้แหน่ นี่คือความคิดตื้นๆ ถ้าว่าเป็นเด็กน้อยคิดได้จั่งใดสิไปขอขึ้นกับวงใหญ่ของเพิ่น บ่เข้าใจคือกันครับ ความคิดแบบนี้เด็กน้อยคิดเองได้บ่ หรือว่ามีไผครับ บอกให้ไปขึ้นจั่งซั้นจั่งซี้ หรือว่าต้องการสร้างความแตกแยกบ่ให้โตเกียวบ่ เออ มันมีหลายมุมมองที่คนเว้ากันนะครับ ไปเบิ่งได้ครับ บางคนอ่านแต่คอมเมนต์ก็รู้เลยล่ะครับว่ามันเว้าถึงผู้ใด สื่อถึงผู้ใด หลายๆสิ่งหลายอย่างเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี่ มันกลับไปกลับมาอยู่นี่ เดี๋ยวก็เรื่องเงินเรื่องบ้านอยู่หั่น อย่าสะให้คนได้คิดว่านั่นคือตัวปัญหานะครับ พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาบ่อยๆนี่ คนเอื่อมระอา ไผสิสมาสนับสนุนล่ะครับ แต่กี้ก็ว่าอยู่แล้วว่าเด็กน้อย แต่มันเกินแล้วครับซุมื้อนี้ มันบ่แม่นแล้วเด้อซุมื้อมันใหญ่มันคิดได้เห็นบ่คั่น มันหลายสิ่งหลายอย่างมันคิดได้ครับ อย่าสิว่าแต่เด็กน้อย เอาความเด็กน้อยมามันก็บ่แม่น บอกเลยบางคนเด็กน้อยคิดดีกว่าผู้ใหญ่หลายๆคนด้วยซ้ำนะครับ ซุมื้อมันพัฒนาไปขนาดนั้นครับ อย่าสิคิดว่าแต่ตัวเจ้าของผู้ใหญ่ความคิดสิดี เลิศประเสริฐศรีมีคุณถอกคุณธรรมเสมอไป มันบ่แม่น สิ่งที่ท่านคิดเนี่ยบอกเลยว่ามันคิดผิด แล้วแบบนี้ไผสิรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าสมมติไปขึ้นอยู่จั่งซั้นจริงๆ ในช่วงที่เพิ่นกำลังพักงาน ถ้าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังอยากไปก็ไป ไปเลย บ่ต้องกลับมา อิหยังสิเกิดขึ้นครับ เว้าง่ายๆต่อไปสิบ่กินแกลบพู้นบ่ บอกได้ก็บ่ฟังเนาะครับเดี๋ยวนี้ จักสิเป็นจั่งใดเนาะ ที่ว่าพักไปรักษากันหรือยังครับ สมาธิศอกสมาธิสั้นอยู่หั้นแหม ก็คือรู้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่คือบ่พาไปรักษาอย่างเร่งด่วนแหน่ สิปล่อยไว้ให้คิดเอาเองแบบนี้ต่อไปนี่บางเทื่อเนี่ยมันคิดผิดครับ คือบ่ถามผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนว่ามันแม่นอยู่บ่เฮ็ดถูกต้องบ่ มันสมควรอยู่บ่ เหยียบหัวเพิ่นต่อไปนี่ครับ เฮ็ดงานรับงานเองเลย สุดยอดอีหลีครับ แต่ละคนนี่ ผู้ใหญ่บ้านมาเจอไม่ได้เจอตอเลยครับ ผมบอกเลย แต่เหลือโตนเลานี่ล่ะ ปัญหานั่นก็ผ่านไป อันนี้ก็เข้ามาอีก โอ้ ว่าแม่นนางแตงอ่อนครับ ถูกจะเรื่องอิหยังมาแหน่ เอ้า ก็ต้องสู้ต่อไปครับ ผู้ใหญ่บ้านเลามีแนวทางแล้วก็ทางออกของเลาอยู่หั้นล่ะครับ เดี๋ยวต่อไปเลาทนบ่ไหวนี่ บอกเลยได้เปิดอาดลาดอีกคนล่ะครับ อืม ลองเบิ่งติล่ะครับ เล่นกับไผบ่เล่นครับ อย่าเล่นกับผู้ใหญ่บ้านเด้อ เราคำไหนคำนั้นนะครับ ตับเดียว เออ ก็เบิ่งเอาโลดครับว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้มันสิอยู่ได้โดนปานใดครับ